อ่ะวันนี้วันปีใหม่สงกรานต์ มาได้เปิดมือเล่นปีใหม่เอามาฟังกันปอนเลยดีกว่า <coughs> เอาเนอะ เอวังโหตุอาจจะวันนี้ก็เป็นวันดี ดิถีวิเศษเหตุว่าสังขารปีเก่าได้ล่วงไปแล้วโรคโควิดซ้ำมาจุฮอด จอดมาถึง ยังหมู่เฮาตังหลาย ก็เลย ทำให้ บ่ได้หมู่เฮาบ่ได้ยกย้าย คดคายไปออกบ้านไปไหน ผู้สังขารก็โดนกักตัวกลัวเอาเชื้อโควิดมาติด แปดหมู่เฮาท่านตังหลายก็เลยบ่ได้สลวงขวนขวาย ตกแต่งแปลงพร้อมน้อมมาซึ่งตุงปักเข้าตอกดอกไม้และลำเตียนเพื่อจักมาคารวะ ตัวตนแห่งข้า ในวาระยามนี้ ดังอั้นเหียก็ดีสู่เจ้าก็ได้เมตตา วายหน้าส่งเงินเข้าบัญชีมาว่าอันผู้ข้าก็ขอจักปั่นปอนใช้ตามนัยยะภาษาบาลีว่าสัพพีติโยวินาสันตุ ย้อนโรคโควิดผู้เฒ่าเลยอิดวิดขาดรายได้สัพพะโลโก บ่ดีออกจากบ้านไปไหน วินาสันตุ บ่ดีไปจุ ที่คนหลวงคนหลายนั้น หน้ากากอนามัยใส่ไว้ คือดีป้องกัน ว่าจะนี้แต่อีหลี คือมีอายุวันโนสุขังพลังสตังดำหัวก็ค่อยน้อยไปน้อยวิทไปน้อยเด้อสตังดำหัวน่ะ <laughs> เอาเอาสั้นๆแต่เอียครับโชคดีมีใจ ทุกผู้ทุกคน สัพพิติโยวินาสันตุสัพพะโลโกวินาสันตุ อ่ะตึกอีละ อายุวันโนสุขังพลังดีกว่า สวัสดีครับปีใหม่ อยู่บ้านทั้งหมดไม่ได้เอวก็อยู่บ้านเอา เที่ยวบ้านปัดบ้านกวาดบ้าน ทำบุญก็ทำไปบ้านไขบ้านมัน สวัสดีครับโชคดีมีใจ ปีใหม่ปีเออปีอย่างนี้ปี อ๋อปีอย่างก็จำไม่ได้ละ ครับสวัสดีครับ